จะมาพูดถึงเรื่องของผมร่วงที่เกิดจากพันธุกรรมโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นกับคุณผู้หญิงนะคะว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรรวมถึงลักษณะของผมร่วงพันธุกรรมที่เกิดขึ้นในผู้หญิงเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบ ไข่ดาวเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับคุณผู้ชายหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะพูดถึงเรื่องผมร่วงที่เกิดจากพันธุกรรมอยากจะย้อนให้ผู้ชมค่ะทำความรู้จักถึงวงจรของเส้นผมกันก่อนคร่าวๆนะคะจะได้ทราบกันว่าเอ๊ะผมบนศีรษะของเราเนี่ยจริงๆแล้ววงจรชีวิตเขาเนี่ยมี3ระยะด้วยกันอะไรคนถามนะคะว่าแต่ละเดือนเนี่ยผมจะยาวประมาณสักกี่เซนติเมตร1เดือนเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะยาวประมาณสัก 0.5 ถึง 1 เซนติเมตรค่ะก็แล้วแต่ว่าชนชาติเผ่าพันธุ์รวมถึงสารอาหารต่างๆว่ากินเพียงพอหรือเปล่านะคะแล้วก็ผมของเราเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน3ระยะโดยที่ผมแต่ละเส้นบนหนังศีรษะของเรานะคะจะผ่านวงจรชีวิตของผมเนี่ยมี3ช่วงด้วยกันช่วงแรกเขาเรียกว่า anagen phase หลายคนอาจจะเคยได้ยินคือช่วงระยะเจริญของเส้นผมคือช่วงระยะที่ผมส่วนใหญ่บนศีรษะของเราอยู่ค่ะมีประมาณสัก 85-90% นะคะช่วง anagen phase เนี่ยถ้าเรียกง่ายๆเขาเรียกว่าระยะเจริญคือระยะที่ผมเนี่ยเจริญออกมาเส้นผมของคนเราจะอยู่ในระยะนี้เนี่ยแตกต่างกันค่ะระยะช่วงกว้างมากประมาณสัก 2-6 ปีนะคะหลังจากนั้นพอจากระยะเจริญคือ anagen phase จะเข้ามาสู่ระยะที่เรียกว่าระยะพัก catagen phase ระยะพักเนี่ยตัวต่อมรากผมมันจะหลุดออกมาจากเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงรากผมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ทุกอย่างจะหยุดนิ่งหยุดการเจริญเติบโต ผมของเราเนี่ยจะอยู่ในช่วงนี้ทั้งศีรษะประมาณสักน้อยกว่า 1% นะถามว่าอยู่ในช่วงนี้นานขนาดไหนนานประมาณสัก 2-3 สัปดาห์แล้วก็หลังจากนั้นค่ะคือจากช่วง catagen คือช่วงหยุดพักใช่ไหมคะผมก็จะเข้าสู่ระยะสุดท้ายที่เรียกว่า telogen คือระยะที่ว่าง่ายๆคือผมเนี่ยตายแล้วแล้วก็รอการหลุดร่วงลงมาใช้ระยะเวลาในช่วงนี้ประมาณสัก 1-3 เดือนค่ะผมของเราทั้งหมดเนี่ยทั้งศีรษะจะอยู่ในช่วงนี้ประมาณสัก 10-15% เพราะฉะนั้นเนี่ยจำได้ไหมคะที่เคยบอกว่าช่วงลูกจำหน้าแม่ได้หลังจากที่คลอดลูกเนี่ย เด็กจะจำหน้าแม่ได้คือช่วง 3-4 เดือนผมจะร่วงช่วงนั้นพอดีก็ตรงกับช่วงระยะเทโลเจนคือผมของคนที่ท้องเนี่ยตอนช่วงท้องเนี่ยจะไม่ค่อยร่วงจะมาร่วงกราวทีเดียวช่วงฮอร์โมนลงก็คือ 1-3 เดือนหลังคลอดนี่คือความหมายนะคะอันนี้คือเป็นวงจรชีวิตของผมมี3ระยะด้วยกันทีนี้ค่ะจะพามาทำความรู้จักว่าสาเหตุของผมร่วงพันธุกรรมเนี่ยเกิดจากอะไร จริงๆเราต้องบอกแบบนี้นะคะว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าผมร่วงพันธุกรรมส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในผู้ชายแต่ว่าจากข้อมูลต้องบอกนะคะว่าทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายโอกาสในการเกิดผมร่วงที่เกิดมาจากพันธุกรรมเนี่ยเกิดได้เท่าๆกันเพราะว่าผมร่วงหรือว่าผมบางจากพันธุกรรมเป็นยีนเด่นลองสังเกตดูนะคะว่าถ้าคุณเนี่ยมีพ่อ แม่พี่หรือน้องที่เป็นญาติสายตรงที่มีประวัติว่าง่ายๆเป็นไข่ดาวอะค่ะอย่างถ้าเกิดเป็นคุณแม่อาจจะผมบางถ้าเป็นคุณพ่อเนี่ยอาจจะผมล้านด้านบนศีรษะแปลว่าคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นผมร่วงที่เกิดมาจากพันธุกรรมได้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะอันนี้ต้องบอกที่มาก่อนทีนี้ค่ะถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรผมร่วงพันธุกรรมสาเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากฮอร์โมนตัวหนึ่งค่ะที่มีชื่อว่า DHT ผมร่วงพันธุกรรมหรือที่เรียกกันว่า AGA นะคะอย่างที่เอิงบอกไปเป็นพันธุกรรมค่ะเกี่ยวข้องกับยีนแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ต้องมีทั้งฮอร์โมน DHT แล้วก็ยีนผมร่วงอยู่พร้อมๆกันถามว่า DHT คืออะไรแล้วก็มาจากที่ไหนต้องทำความรู้จักกันก่อนค่ะ DHT เนี่ยมาจากฮอร์โมนที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนหรือว่าที่เราพูดกันง่ายๆคือฮอร์โมนเพศชายแต่ว่าในผู้หญิงก็มีฮอร์โมนตัวนี้อยู่นะคะพอฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนไปจับกับเอนไซม์ที่ชื่อว่า 5-alpha reductase ก็จะเปลี่ยนรูปกลายเป็น DHT และตัว DHT นี่เองค่ะจะไปจับกับตัว receptor หรือว่าตัวรับที่อยู่บริเวณรากผมของคนที่มียีนผมร่วงทำให้รากผมเนี่ยไวต่อฮอร์โมน DHT มากกว่าปกติซึ่งความไวนี้เองค่ะจะทำให้รากผมเนี่ยหยุดสร้างเส้นผมหรือว่าถ้าเกิดสร้างเส้นผมเนี่ยจะเล็กแล้วก็บางเหมือนขนลูกพีชแต่ว่าสุดท้ายก็จะหลุดร่วงไปในที่สุดนี่แหละค่ะคือสาเหตุของผมร่วงพันธุกรรมนะคะก็คือตัวรับฮอร์โมน DHT เนี่ยคนที่ได้พันธุกรรมมาก็จะมีตัวรับเพราะฉะนั้นพอฮอร์โมนตัวนี้มาจับเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอจับเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะไม่ได้ร่วงทันทีค่ะแต่ว่าผมจากเส้นอ้วนๆหนาๆเนี่ยจะบางลงเรื่อยๆและสุดท้ายก็จะหลุดร่วงไปหลังจากนั้นผมก็จะไม่ขึ้นนี่คือระยะของผมร่วงพันธุกรรมนะคะทีนี้ค่ะถามว่าผมร่วงพันธุกรรมที่เกิดขึ้นในผู้หญิงเนี่ยลักษณะแตกต่างไหมจากผมร่วงพันธุกรรมที่เกิดขึ้นในผู้ชายลักษณะจริงๆต้องบอกว่ามีบางแบบที่คล้ายกันค่ะถ้าเกิดแบ่งเนี่ยเขามีวิธีการแบ่งหลายวิธีด้วยกันแต่ว่าเอิงเอามาให้ดูคร่าวๆมี4แบบนะคะแบบแรกถามว่าวัดจากไหนวัดจากแสกกลางของผมนี่แหละค่ะวิธีการดูนะคะดูจากแสกผมสมมติคุณผู้ชมแสกผมใช่ไหมแบบนี้ กดลงมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดเนี่ยวัดว่ารอยแสกเนี่ยกว้างเกิน1เซนติเมตรหรือเปล่าถ้ากว้างเกิน1เซนติเมตรนั่นแปลว่าคุณเริ่มมีผมร่วงผิดปกติคือเขาตัดกันที่1เซนนะคะส่วนแบบที่2เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับผมร่วงพันธุกรรมที่เกิดขึ้นในผู้ชายคือจะร่วงจากกลางศีรษะไปก่อนหลังจากนั้นก็จะร่วงจากข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆขยับขยับเข้ามาแล้วก็มาชนกันอันนี้คือแบบที่2ส่วนแบบที่3เนี่ยจะเป็นผมร่วงแบบทั่วๆกันเป็นไข่ เป็นรูปไข่เป็นวงรีแบบนี้นะแล้วก็ค่อยขยับออกไป อันนี้คือแบบที่ 3 ส่วนแบบที่ 4 แบบที่4เนี่ยเขาเรียกง่ายๆว่าเป็นแบบเหมือนแบบต้นคริสต์มาสค่ะ เป็น Christmas tree pattern คือผมเนี่ยหลายคนเป็นเอิงก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกัน คือผมจะร่วงจากตรงกลางตรงนี้ แล้วก็เป็นสามเหลี่ยมค่ะ แบบนี้เข้าไป เพราะฉะนั้นแสกตรงข้างหน้าเนี่ย ตรงนี้ค่ะจะกว้างกว่าแสกตรงข้างหลัง นี่คือรูปแบบนะคะของผมร่วงพันธุกรรมที่เกิดขึ้นในผู้หญิงค่ะ